อย่างเจ้าเอิงเอิงเนี่ยก็ดันเป็นญาติกับรุ่นพี่ที่พี่หญิงสนิทอีก ก็แล้วก็เป็น
แล้วหนูเป็นอะไร
หนูก็เป็นหนูเลยจ้ะเจ้าโบ แหม กล้าเล่น <laughs> กล้าเล่นหนูเป็นน้อง love love ที่สุด อ่ะตอนนี้เนี่ยก็เลยทำให้ เราสนิทกันด้วยว่าที่พี่เล่ามาหลายส่วนเจ้าโบเองก็เป็นลูกศิษย์ ของเพื่อนพี่อีกทีหนึ่ง ก็เลยทำให้เราสนิทกัน ในยุคแรก
เจ๊
ใช่
เจ๊บอกว่าเจ้าโบเป็นเพื่อนสนิทของเพื่อนอะไรนะเป็นลูกศิษย์ของเพื่อนพี่
ๆไม่ใช่เป็นลูกศิษย์
ลูกศิษย์
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ถ้าพูดอย่างนี้ต้องนับอายุป่ะ
ไม่เกี่ยวเพราะว่า พี่นิยมเด็กพี่นิยมคบเด็ก พี่ชอบคบเด็กและชีวิต จะกระชุ่มกระชวยเพราะว่าเราก็จะ ได้มี energy ทำอะไร อะไรได้หลายๆอย่างเหมือนกัน